รายการนี้มีบทบรรยายภาษาไทยเพื่อโอกาสในการรับชมของผู้พิการทางการได้ยิน
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพลเมืองเด็กสารคดีเรียลิตี้เสริมทักษะชีวิตที่เด็กดูได้และผู้ใหญ่ควรดูค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกันนะคะ และวันนี้ก็ยังอยู่กับเด็กๆทั้งสี่คนที่วัดสวนแก้วค่ะ ซึ่งเด็กๆนั้นก็อาสามาช่วยงานวัดนะคะ ว่าแต่ว่างานที่เขาอาสามาวันนี้นั้นจะเป็นอะไรนะคะ และงานที่ว่าจะช่วยเสริมทักษะพัฒนาชีวิตพวกเขาได้อย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เมื่อตอนที่แล้วเปเล่ ชา ว่าน แล้วส้ม ได้ทำความรู้จักกับส่วนต่างๆของวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี ที่นี่นอกจากจะเป็นศาสนสถานที่พุทธศาสนิกชนได้มาแสวงหาความสงบในจิตใจแล้ว ยังเป็นวัดที่ให้ความสำคัญกับการสร้างสาธารณประโยชน์แก่สังคม โดยมีโครงการกว่า สิบแปด โครงการที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับอีกหลายพันคน อาทิเช่น โครงการปลูกผักและผลไม้ไร้สารพิษบนพื้นที่กว่าร้อยไร่ หรือโครงการรับบริจาคสิ่งของเหลือใช้ซึ่งโครงการเหล่านี้แหละครับ จะเป็นที่มาของภารกิจจิตอาสาสำหรับน้องๆทั้งสี่คนในวันนี้ครับ เด็กๆครับ ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่บนอาคารนะครับที่เต็มไปด้วยของรับบริจาคมา ซึ่งที่นี่แหละ เป็นส่วนหนึ่งของวัดสวนแก้ว แล้วก็ จะเป็นที่มาของภารกิจที่จะให้พวกเราได้ทำเดี๋ยวพี่จะให้พี่มานิดนะครับ ที่เป็นคนดูแลที่นี่มาอธิบายให้พวกเราฟังสวัสดีครับ
ดีครับ ที่นี่คือที่รับบริจาคของวัดสวนแก้วครับ
แล้วมันมีความสำคัญยังไงอะคะ
มีความสำคัญมากเลยครับ ตรงนี้คือจะทำให้คนที่ไม่มีงานทำได้มีงานทำตรงนี้
ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งสร้างงานให้กับหลายๆคนเลยนะฮะ
ใช่สำหรับคนตกงานผู้ยากไร้ทุกอย่างคือท่านช่วยไว้หมดเลยตรงนี้
แล้วในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราเห็นมาก็คือมาผ่านทางถุงแบบนี้มา
ก็ผ่าน ผ่านจากลงตรงนั้น
ผ่านแล้วก็มาซ่อมตรงนี้แล้วก็ขึ้นเอาขึ้นไปขายข้างบน
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่ามีญาติโยมนำของที่ไม่ใช้แล้วนำมาบริจาคใช่ไหมฮะก็จะ
ครับ ครับผม
หรือเรียกทุกอย่าง
เป็นของมือสองแล้วจากนั้นค่อยค่อยถูกแยกแล้วก็กระจายไปตามจุดต่างๆ
คือครับของมือสอง แยก จุดต่าง
แล้วก็ไปปรับปรุง
เพื่อไปซ่อมอะไรอย่าง
ๆปรับปรุงแล้ว
แล้วก็ นำมาขายใหม่ได้
วาง ขายในราคาที่ถูก
แล้วอย่างกองที่อยู่ข้างหลังนี่คือเป็นเป็นกองที่รับบริจาคมาด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับที่รับบริจาคมาเมื่อเช้านี่ครับ
เอาละเด็กๆครับเราเห็นกองที่อยู่ข้างหลังเราหรือยัง
แล้วก็
นี่แหละครับจะเป็นที่มาที่เราจะมาช่วยกันทำภารกิจจิตอาสาทำตัวให้เป็นประโยชน์กับวัดสวนแก้วนะครับด้วยการ แยกสิ่งของต่างๆเหล่านี้ออกเป็นหมวดหมู่เพื่อที่จะให้กระจายไปตามจุดต่างๆนะครับพี่
ก็บอกแยกขยะ
ใช่ใช่ครับ
มานิต สิ่งของในกองบริจาคนี้มีหลากหลายประเภทมากครับการช่วยคัดแยกออกเป็นสัดส่วนจะช่วยทุ่นแรงพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีโดยจะแยกออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆคือเสื้อผ้าหนังสือและของใช้อื่นๆซึ่งสิ่งของแต่ละชิ้นก็จะมีน้ำหนักเบาที่เด็กๆสามารถยกถือได้ครับ เข้าใจหรือยังว่าต้องแยกยังไง
ค่ะ
วางไว้ตรงไหนเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้
นี่คือ
แยกแยกเฉยๆก็ง่ายเกินไป อ่าเพราะฉะนั้นพี่มีเวลาจำกัดให้พวกเรานะครับช่วยกันแยกให้เสร็จภายใน หนึ่งชั่วโมง
ขอสามสิบวิได้ไหมอ่ะ
อะไรนะเปเล่
ขอสามสิบวิได้ไหม
สามสิบวินาทีทำอะไรได้ อ่ะช่วยกันแยกช่วยกันทำงานพูดคุยกันเองภายในทีมนะว่าจะแยกยังไงทำยังไงแบ่งหน้าที่กันยังไงหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับ เริ่มเลยครับไป เริ่มต้นแล้วครับสำหรับภารกิจที่แสนจะง่ายดายแต่ท้าทายด้วยเวลาหนึ่งชั่วโมงจะเห็นว่าพอมีการกำหนดเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้แต่ละคนรีบขนขนและขนโดยไม่มีการวางแผนที่สำคัญยังลืมตรวจสิ่งของในถุงให้เรียบร้อยก่อนนำไปวางครับ เมื่อเห็นดังนั้นผมจึงเข้าไปแนะนำให้น้องๆได้มองเห็นจุดที่ควรปรับปรุงในเรื่องของความรอบคอบเพื่อให้งานจิตอาสาครั้งนี้ออกมาดีที่สุดครับ อ่าเด็กๆเดี๋ยวพี่หยุดเวลาไว้แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เนี้ยก็คือพอเราได้รับคำสั่งเนี่ยเราก็วิ่งขนกันใหญ่เลยใช่ไหม วิ่งไปวางไว้ตามจุดที่กำหนดใช่ไหมแล้วบางทีก็เห็นขนขนไปทั้งถุงก็มีเพราะฉะนั้น เพื่อให้ทุกอย่างละเอียดแล้วก็ไม่ต้อง ช้านะครับเราจะทำยังไงดีให้การขนของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็เป็นระบบที่สุดครับ
แยกเป็นกองแยกเป็นกองแยกเป็นกองก่อน
อ่าแยกเป็นกองไว้ก่อนนะ แยกจนเสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจดูในถุงด้วยว่าในถุงน่ะนอกจากมีของบางอย่างแล้วเนี่ยยังมีอะไร
น่าจะมีอย่าง
อย่างอื่นด้วยไหม
ถ้าว่าน่าจะมีอย่างเดียวเพราะว่า ไม่งั้นเขาจะใส่เขาจะใส่ถุงเดียวกันก็คือบ้านเดียวกัน
แล้วถ้าสมมติมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เรียบร้อย
ก็ผิดกองใช่ไหมคนทางนู้นก็ต้องย้ายไปอีกทางหนึ่งแทนที่เราจะตรวจดูให้มัน อ่ารอบคอบไว้ก่อนดีไหม อ่าเพราะฉะนั้น จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อย่ามองข้ามนะครับ งั้นทำตามที่เรา คุยกันทำไงดี
แยก
แยกเป็นกองก่อนแยกทุกอย่างเสร็จเราค่อยขนไปทีเดียวนะ เออ
เมื่อได้รับคำแนะนำสี่หนูน้อยก็จัดแจงแบ่งของรับบริจาคเสียใหม่ด้วยความรอบคอบมากกว่าเดิมมีการตรวจดูสิ่งของภายในถุงแต่ละใบอย่างละเอียดมากขึ้นครับ
สมุดบันทึกไปแฝงอยู่ในนี้ด้วย ในถุงในถุงก็ หนังสือหมดเป็นหนังสือ ในนี้เป็นหนังสือเล่มใหญ่แยกแยกไว้ก่อนไหมต้องแยกไหมไม่ต้อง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 
ในขณะที่เพื่อนทั้งสามคนกำลังชุลมุนแยกของออกเป็นกองต่างๆเปเล่ก็อาศัยช่วงเวลานี้หาความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองครับ
เปเล่กินเที่ยวอยู่ได้มาช่วยงานเพื่อน
ภารกิจจิตอาสาครั้งนี้นอกจากจะได้เรียนรู้ทักษะด้านความละเอียดรอบคอบแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องๆทั้งสี่คนที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอย่างขยันขันแข็งครับ
แล้วเดี๋ยวตอนลงต้องช่วยกันจับนะหนึ่งสองหนึ่งเดี๋ยวเราช่วยยกไม่ต้อง ไหวเปล่าไหวเปล่า ก็ต้องจับอย่างนี้สิเดี๋ยวมันตก
ช่วยกัน
ไปเกี่ยวของฝั่งหนูหน่อยมีคนนึงไปเชียร์หน่อยเดี๋ยวทำพี่ชาติค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปแล้วอย่าเห็นแรง เอออย่างนั้นแหละ
ทางสุดท้ายแล้วทำไง
ต้องดันไปเพราะว่าถ้ายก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 มัน เนี่ยมันไม่ไหวดึงไม่ได้
ช่วยกันสี่แรงแข่งกัน
เอ้ย ระวังจักรยาน
เน่มาดันทางนี้ ดันข้างล่างดันตูดข้างล่าง หนึ่งสองสามเอ้ยเสร็จยังเสร็จแล้ว